อัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ แปดสิบห้า สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับ หลังจากนี้เราก็จะอัปเดตกันรัวๆนะครับ ทุกๆวันนะครับ วงเล็บว่าถ้าไม่ติดอีเวนท์ที่ไหนนะครับ ก็จะอัพให้ทุกวัน โอเค ก่อนอื่นเช่นเดิมเลย ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับ งาน วี เจ ออนไลน์นะครับ คุณสมบัติตามนี้เลยแล้วกันนะครับ หลังๆจะไม่ประชาสัมพันธ์ยืดเยื้อมากนะ เดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อนนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีคุณสมบัติตามนี้นะครับ ก็ทักมาจะ คิว อาร์ code มา หรือว่าจะขอ อ่าช่องทางติดต่อผมโดยตรงก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนรับเอง เป็นคนรับน้องเข้ามาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก Shutterstock นะ วันนี้เราจะ <coughs> ขออภัยนะครับ วันนี้เราจะอัปเดตตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด มกรานะครับ สามวันเหมือนเดิมนะครับ อตอนนี้นะครับ เดือนนี้ไม่ใช่สิ อันนี้ก็มันกุมภาเดือนที่แล้วสิ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันจันทร์นะครับ มี สามโหลดนะครับ เดือนที่แล้วยอดน้อยมาก ก็จะมีภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อ่า เป็นภาพน้ำ อันนี้น่าจะไม่ใช่การใส่สีผสมอาหารนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะสีมันอ่อนเกินไป ผม อันนี้ผมน่าจะถ่ายน้ำใสแล้วก็เอามาย้อมเองออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าภาพลักษณะนี้ผมจะใส่ว่าน้ำมันเนาะ น้ำเหลืองๆนี้มันจะเป็นน้ำมันนะครับ เพิ่มเมื่อวันที่หนึ่งธันวานะครับ สองพันยี่สิบสาม ก็เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ ขายไปแล้วสองครั้งนะครับ ศูนย์จุดสองสาม เหรียญ แบบนี้ถือว่าขาย ขายเร็วนะ ขายได้ค่อนข้างเร็วนะ เดือนกว่าขายออกเนี่ยผมถือว่าขายได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ภาพต่อมา ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ <coughs> เป็นภาพน้ำเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำเก่าๆเนาะ น้ำใสทั่วไป เพิ่มเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขายไปสี่ครั้ง รายได้รวม ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เหรียญนะครับ ภาพต่อมาเป็นโฮโลแกรมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็เป็นโฮโลแกรมที่มกราเลย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนที่แล้วเลย อันนี้ขายถือว่าขายเร็วเลยแบบนี้นะ ก็คือเป็นภาพโฮโลแกรมแนวแบบ เทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าผมใส่คำว่า ล็อกอิน เข้าไป แล้วก็มีการเทรดหุ้นนะ เป็นกราฟหุ้นนะครับ แนวเทคโนโลยี business แนวธุรกิจ แนวดิจิทัล แนวการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รวมๆกันไปนะครับ ก็ขายได้เร็วมาก เพิ่มเมื่อ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีโหลดแรกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไปกันต่อวันที่ สามสิบ นะครับ วันอังคารมี หก โหลดนะครับ โอ้โห ภาพน้ำ background ล้วนๆ ภาพแรก ศูนย์จุดหกแปด นะครับ เป็นภาพน้ำ อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำใส่สีผสมอาหารสีส้มนะครับ แล้วก็ย้อมกลายเป็นออกน้ำตาลนะครับ เพิ่มเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะเกือบ สอง ปี สอง ปีนะ ขายไป ห้า ครั้งนะครับ รายได้รวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ เหรียญ <coughs> ภาพต่อมาเป็นภาพ background เบอร์เทาดำนะครับ ที่ถ่าย Future Board ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ขายดีที่สุดอันดับสองในพอร์ตนะครับ สามร้อยเก้า โหลดนะครับ เพิ่มเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขายไปแล้ว สามร้อยเก้า ครั้งนั่นเองนะครับ หรือว่า สามร้อยเก้า โหลด รายได้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดสอง เหรียญ รู้สึกว่าภาพนี้เป็นภาพอันดับสองที่ทำรายได้ที่ให้ผมเยอะที่สุดใน Shutterstock นะครับ ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำสีส้ม ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ อันนี้ อืมหือ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะใส่สีผสมอาหารนะ หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ เพราะสีมันเกือบจะเข้มแต่ก็ไม่เข้มนะครับ แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าขายได้ เพิ่มเมื่อ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ก็ต้นปีที่แล้วนะครับ ขายไปแล้ว สอง ครั้งนะครับ รายได้รวม สองจุดแปดแปด เหรียญ ภาพต่อมาเป็นน้ำเหมือนน้ำมันนะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ก็ เอ ภาพนี้น่าจะใส่สีผสมอาหาร น้ำใส่สีผสมอาหารสี สีส้มนะครับ ย้อมออกแบบเหลืองๆทองๆหน่อยนะครับ ก็เพิ่มเมื่อวันที่หนึ่งธันวาสองพันยี่สิบสาม น่าจะเซตเดียวกันเลยนะ พวก สองพันยี่สิบสาม ธันวาเนี่ย อ่า ก็มีขายไปแล้ว สาม สามครั้งนะครับ ถือว่าขายได้เร็วนะครับ ศูนย์จุดสามสาม เหรียญนะครับ รายได้รวม ภาพต่อมาน้ำส้มอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ สังเกตได้ดีนะครับว่าภาพของผมที่เป็นน้ำเนี่ยมันจะมีสองแบบ คืออันเนี้ยภาพขายดีเนี่ยผมใส่เป็นสีน้ำ แต่อีกอันนึงที่มันใสๆแวววาวเนี่ยจะเป็นสีผสมอาหารนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำมันจะทึบเลย เพราะน้ำไอตัวสีมันจะไม่ได้ มัน มันไม่ได้เป็นหมึกอะนะ มันเป็นก้อนอะนะที่ใส่ไปอะมันจะสีมันจะเห็นไหมมันจะโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ใส่สีน้ำสีเหลือง ย้อมไปย้อมมาก็เป็นสีส้มนะครับ เป็นภาพที่ขายดีภาพหนึ่ง เพิ่มเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขายไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครั้ง รายได้รวม สี่สิบหกจุดแปดเจ็ด เหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายดีแต่ว่าภาพนี้ยังไม่เคยได้โหลดใหญ่ๆเท่าไหร่เลยเนาะ มี ยี่สิบ สิบกว่าเหรียญอะไรเงี้ย อืม ภาพต่อมานะครับ เป็น background เทาดำที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ ก็คือ background เบอร์ที่ถ่ายด้วย Future Board นั่นเองนะครับ ราคา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ภาพนี้ก็แน่นอนว่าขายดีที่สุดเลยนะครับ เพิ่มเมื่อ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขายไปแล้ว สี่ร้อยหกสิบสาม ครั้งนะครับ รายได้รวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าแปด เหรียญ แล้วก็ยอดทำรายได้ภาพนี้เยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดเลย ที่ทำรายได้ให้ผม ไปกันต่อวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันพุธมี ห้า โหลดนะครับ ภาพแรก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง น่าจะเป็น background blur นะครับ background วันนี้ผมเหมือนจะถ่ายเป็น เป็นแสงไฟแบบไฟตามร้านคาราโอเกะอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเบลอไปเบลอมาแล้วมันเป็น bokeh ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นผมใช้โปรแกรมเนี่ยทำให้มันเบลอไปอีก มันก็เลยหลุด bokeh มันกลายเป็นแบบ background แดงๆดำๆทึบๆนะ มีขอบข้างบนนิดหน่อย ก็เพิ่งขายได้เนาะ เพิ่มเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหา สองพันยี่สิบ นู่นเลยนะครับ ขายได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ ก็ยังดีนะครับ ภาพเก่าๆยังบางภาพก็หลุดหลุดขายได้บ้าง ภาพต่อมาภาพน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เพิ่มเมื่อ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เมื่อเหมือนเดิมครับ เซตเดียวกัน แต่อันนี้เป็นน้ำใสปกติ แต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง มันจะมีไอ้นี่ ผมจะมีน้ำสีสีฟ้านี่ครับ มันจะมีสีฟ้า อ่า ผมอันเนี้ยสีมันเข้มกว่าปกติ ผมน่าจะใส่น้ำสีผสมอาหารสีฟ้าตัวนี้ลงไป นิดนึงหยดสองหยดนะครับ มันก็เลยดูเข้มหน่อย ก็มีโหลดแรกนะครับ มีซื้อโดนซื้อไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ ภาพต่อมา background เทาดำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เป็น background เทาเทาดำยุคยุคแรกๆไหม ก็ไม่เชิงยุคแรกๆ แต่เป็นอีกแนวหนึ่ง แต่มันสีมันไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ มันก็เลยขายได้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพิ่มเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขายไปสองครั้ง รายได้ ศูนย์จุดหกเก้า ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังขายได้นะ ภาพต่อมา background pink gold ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ อันนี้ขายดี เป็น top five เหมือนกันเนาะ ขายดี ก็เป็น background pink gold ที่ผมถ่ายฉากอะไรสักอย่างไม่รู้เนาะ หมุนให้มันเบลอแล้วก็เอามาเอาแสง blush มาเติมนะ มันก็เป็นแบบนี้ เพิ่มเมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขายไปแล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง รายได้รวม หกสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง เหรียญ ขายดีนะครับ ภาพต่อมาก็เป็นภาพ อันนี้ผมขอข้ามไปเลยเนาะ เป็นภาพ เป็นภาพน้ำส้มที่ใส่สีน้ำสีเหลืองอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือภาพ ภาพเมื่อกี้ ประมาณนั้น เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปกันที่ Adobe Stock กันต่อ เรามาดูกันต่อที่ Adobe Stock นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เอาตั้งแต่ข้างล่างนะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มี ยี่สิบเก้า นะ มีภาพ background blur สีแดงนะครับ มีแสงและเงานะครับ หลายคนคงเห็นละภาพนี้นะครับ ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ขายดีภาพหนึ่งกำลังมาแรงนะครับ ก็เป็น background ทั่วไป ภาพต่อมา ศูนย์จุดเก้าเก้า อันนี้เหมือนไม่เคยขายนะ ขอดูก่อนว่าเป็นภาพอะไร แสง ก็เป็น background ทั่วไปเบอร์เบอร์เนาะ ผมก็อาจจะถ่ายภาพเป็นริ้วๆ แต่ว่าภาพมันจะดูแบบ เป็นริ้วน้อยๆ แต่ยับยับแบบด้านข้างนะ มันก็ดูแบบ abstract อะ เออ มันเป็นนามธรรม ภาพต่อมาเป็น background เบลอสีชมพูแดงๆ แล้วก็มีความดำๆด้านขวา ก็ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เหรียญนะครับ อืม มันก็เป็น background ทั่วไปนั่นแหละนะครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อย บางที texture เนี่ยเราลองหมุนให้เบลอก่อน ไม่ว่าวัตถุในห้องจะเป็นเนี่ย แม้กระทั่งจอมอนิเตอร์เนี่ย ลองหมุนให้เบลอมันอาจจะได้ แนวใหม่ของ background มานะครับ เพราะผมมาเจอแนวของตัวเองแล้ว แล้วก็ลองถ่ายแนวนี้บ่อยๆ คุณก็เห็นแล้วว่ามันขายดีกว่าทุกแบบทุกอย่างในพอร์ตของผมเลย นะครับ ภาพต่อมาเป็นท้องฟ้านะครับ เป็นเหมือน background ท้องฟ้าเนาะ ศูนย์จุดสามเจ็ด เหรียญ เป็นภาพที่สวยนะ แต่ว่ารู้สึกท้องฟ้าก็ผมอาจจะไม่ได้ต่อยอดมันด้วยจริงๆก็ขายได้ได้ได้บ้างอยู่นะ สวยนะครับ เป็น background ที่ถ่ายท้องฟ้าทั่วไปนะครับ แล้วก็สีผมก็ย้อมให้มันครามให้เข้มขึ้นใน Photoshop นะครับ ก็พอจะขายได้บ้าง ภาพต่อมาอุ้ยน้ำสีชมพูอันนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ขายนานแล้วเนาะ ผมชอบเหมือนกัน รายได้ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะ ขายวันที่ สามสิบ นะเนี่ย อ่า ก็จะเป็นน้ำสีชมพู อันนี้เนี่ยผมน่าจะถ่าย สีน้ำใสๆทั่วไปนะ แล้วก็มาย้อมเป็นสีชมพู ผมชอบนะ แต่ว่า แรกๆอะขายดี แต่หลังๆมาก็มีเงียบเหมือนกัน ภาพต่อมาเป็น background เหมือน bokeh นะ ศูนย์จุดเก้าเก้า อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไปถ่ายพวก ต้นไม้ใบไม้ทั่วไป แต่ผมหมุนเลนส์ให้มันแบบ เบลอที่สุดเลยอ่ะ มันก็เลยดูไม่ออก มันกลายเป็น bokeh เล็กๆ แล้วก็ผมอาจจะเอาไป ไปเพิ่มเบลอใน Photoshop อีก มันก็เลยดูแบบ bokeh ก็หลุดไปเลย แต่แต่กลายเป็นว่ามันขายดีนะ ภาพต่อมาเป็น background แนวนี้ขายดีมาก background สีแดงชมออกชมพูของผมนะ ศูนย์จุดสามสาม ภาพนี้ก็เริ่มขายได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมใส่ว่า red เนาะ abstract red ก็เป็น background เบลอทั่วไปนะ ส่วนจะเป็นผ้าเป็นริ้วๆไหมนั่นไม่ต้องสนใจนะครับ คือถ่ายออกมาแล้วผมก็บางครั้งเขาก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นผ้า ไอ้ keyword ก็สำคัญแหละ แต่ ถ้าตอนนี้เหมือนลูกค้าติดติดแนวนี้ของผมว่าเขาเขาเข้าใจว่าช่างภาพคนเนี้ยผมเนี่ย จะถ่าย background เบลอขายตลอด เขาก็มาซื้อเขาก็มาดูหมดเนี่ย เพราะดูจากรายการขายเนี่ย น่าจะลูกค้าประจำเยอะมากนะฮะ ภาพต่อมาภาพนี้สวยมากแต่ขายไม่ค่อยดี ศูนย์จุดสามสาม แต่สวยชอบภาพแบบนี้นะครับ อันนี้ผ้าเป็นริ้วๆ ตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่เป็นผ้านะครับ มันมีเป็นริ้วนิดนึงเห็นไหม แต่ผมเอามาดัดในโปรแกรมนะให้มันดูแบบเป็นโค้งอย่างนี้สวย แต่ว่า ถ้าจะเน้นขายไม่แนะนำเท่าไหร่ ไม่รู้นะ ถ้าเป็นบางคนอาจจะขายดี แต่ในพอร์ตผมแบบเนี้ยขายได้ แต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็สวยเป็นผ้าสีแดง ภาพต่อมาอันนี้ขายดี เห็นไหม ถ้าเรียบๆเนี่ยจะขายดีของผมอะนะ อันนี้จะเป็น background เทาดำเนาะ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็เป็นแบบเหมือนผ้าทั่วไป เหมือนวัสดุทั่วไปถ่ายแล้วก็ลองเบลอดูอะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าสีเหลือง แต่ว่าผมทำเป็นสีเทาดำอันนึง อันต่อมาอันนี้ก็เป็นสร้างขึ้นเองนะ ศูนย์จุดหกสาม เหรียญนะครับ เป็นภาพ background กราฟิกนะครับ อันนี้สร้างขึ้นเองล้วนๆ ทำเป็นเทสีลงไปนะครับ ใช้ภาษาบ้านๆเลยแล้วกัน เทสีลงไปสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เส้นไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นประลากมันนะครับ ลากมันแล้วก็ดึงให้โค้งให้โค้งอย่างนี้ แล้วก็ทำเป็น color dot หลังจากนั้นก็มี brush แปะตรงกลางนิดนึง ก็เป็นภาพขายดีติด top เลยนะ ภาพที่สร้างเองติด top หลายภาพอยู่เหมือนกัน ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มนะครับ น้ำออกส้มๆแดงๆ หนึ่งจุดศูนย์สาม เหรียญ ภาพนี้ทำไม่สวยแต่ขายได้ละ ก็คือเป็นเนี่ยน่าจะเป็นเซตใหม่ภาพเนี้ย อืม ดูจากเห็นไหมด้านซ้ายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ขายได้นะครับ อ่า ใส่สีผสมอาหารอันเนี้ยสีส้ม แต่ผมย้อมออกแดงๆ ถ้าสีเข้มอย่างเงี้ยรู้เลยว่าใส่สีผสมอาหาร ภาพต่อมาเป็น background blur ทั่วไปสีแบบสีครีมนะ เขาเรียกสีครีมไหม หนึ่งจุดศูนย์เก้า เหรียญนะครับ อันนี้ อ่า ก็ทั่วไปครับ เรียบๆ แต่ขายดีนะครับ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ